บทที่2แผนก <laughs> ช่างแกะสลัก กูเจอรูปปั้นเดินได้แน่เลย โอเค เปิดมามันก็เอาเลยเลย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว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  อ๋อก่อนที่เราจะไปต่อ มีรูปปั้นบางตัวที่เดินไปรอบๆชั้นนี้ พวกมันไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ ดังนั้นหลีกเลี่ยงพวกมันไว้น่าจะดีกว่า โอเคฮะ อันนี้เลย เหมือนเดิม อ๋อ ไอ้รูปปั้นนี่นะที่มันบอกว่าขวางทาง มันจะลุกขึ้นมามีชีวิตปะเนี่ย เลือดเต็มไปหมดเลย ความสำเร็จ งั้นเรามาเช็คดูห้องด้านหลังกันบ้างดีกว่า โอเคฮะ ห้องแกะสลัก รูปปั้นกำลังขวางทางเราอยู่ ไม่ต้องกังวลนะ ฉันสามารถผลักพวกมันออกไปได้ ทิ้งงานหนักทั้งหมดไว้กับฉันเถอะ โอเค เดี๋ยวนะ หรือผมต้องวางไอ้ตรงนี้ให้ถูกที่หรือเปล่า ขาวดำ อ๋อ ใช่ คือ ไอ้ puzzle เนี่ยผมเคยเห็นในตัวอย่างอยู่นะครับ Steam มัน <laughs> เอาจริงนะ trailer บางตัวมันก็แอบเป็นการ spoil puzzle เหมือนกันนะ ถึงอาจจะไม่มากก็เถอะ แต่มันก็เหมือนบอกใบ้อะไรบางอย่างว่าเราต้องจัดอะไรอย่างนี้นะ มันถึงจะเป็นอย่างนี้นะ blah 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 อะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าจัดดำกับขาวให้ถูกตำแหน่งอะไรเงี้ย อ้าว แล้วสีขาวเอาอยู่ตรงนี้ โอเค ถูกต้อง ชีพหาย ชีพหายแล้ว อย่างนี้ก็ได้นี่หว่า โถย อะไรคือแคคคลี อะไรคือแคคคลี เก็บ แล้วก็ สำเร็จ ใช้กุญแจเปิดประตู เรียบร้อย อันนี้จะเป็นกระดาษ โครงการปีสุดท้ายสำหรับแผนกประติมากรรม ทีมความสำเร็จประเภทของดินไม่ทราบขนาดต่ำสุดคือไม่ทราบเกรดสุดท้ายไม่ทราบ จะอยู่ที่ น่าจะเป็นพวก ใบเกรดที่เขาให้กรอกข้อมูลก่อนจะจบการศึกษาหรือเปล่าไม่แน่ใจ กุญแจสู่ความสำเร็จคือมือขาร่างกายหัว มันหมายความว่ายังไงนะ มือขวาร่างกายหัว มั่วเลขดีไหมเนี่ย มือ มือ มือมือมีสองข้างน่าจะเป็นสองไม่ มือมีสอง สองขาก็มีสอง หน้ามีหนึ่งร่างกายมีหนึ่ง โอเค น่าจะถูก ก็แห่แล้วต้องไปหาคำใบ้ รูปปั้นไม่มีร่างกาย ก้อนดินเหนียว อ่ะ ตกใจหมดเลย เกมมันจะเซฟทุกครั้งก็ต่อเมื่อเราออกเข้าประตูนะครับ มือหนึ่ง มือหนึ่ง เดี๋ยวนะ มือหนึ่งเดี๋ยวไปอ่านคำใบ้อีกรอบดิ มือขาร่างกายและหัว มือขาร่างกายและหัว มือ มือหนึ่ง อันนี้หัวปะ หัวสี่ หัวสี่ร่างกายอันนี้จะเป็นร่างกาย หกร่างกายหก เดี๋ยวนะ โอ้โหเอาให้ได้ หัวน่าจะหนึ่ง โอเค มือขาร่างกายหัว โอเค โอเคเรียบร้อย เย้ โอ้คุณรปภ. คุณยังลาดตระเวนอยู่ในห้องโถงอยู่อีกงั้นเหรอ ฮะเสียงใครวะ เป็นยังไงมันผ่านไปได้ด้วยดีไหม ฉันสบายดีแต่ฟังนะฉันต้องการไปที่ชั้นสองแต่ทางมันถูกเพื่อนของคุณปิดกั้นเอาไว้ เจ้าขยะกองนั้นมีอะไรที่เราสามารถย้ายมันไปได้บ้าง โอ้ เขานี่เอง ได้โปรดอย่าเรียกเขาว่ากองขยะ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นรูปปั้นที่สวยงาม ถ้าหากพวกเธอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขา อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะสามารถโน้มน้าวให้เขาย้ายตำแหน่งได้นะ ถ้าหากคุณซ่อมแซมตัวของเขาได้ เขาอยู่ในสภาพที่แย่มาก เอาเครื่องมือแกะสลักนี้ไปซ่อมเขาสิ และพวกเธอก็สามารถเก็บดินเหนียวจากกองพื้นมาใช้ได้เลยนะ ขอให้โชคดี ไอ้รูปปั้นนี้พูดกับเราหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ย พวกเธอสามารถ อ่าฮะ โอเค โอเค น่าจะต้องเก็บเรื่อยๆแล้วฮะ นี่อะไรวะเนี่ย ไอ้กล่องนี้มันไม่มีอะไรเลยเหรอ ช่างมันเถอะ โอเค มีแค่2ก้อน ทิ้งฉันไว้คนเดียว ก็คือปล่อยฉันไปอะ เฮ้ นายให้เราผ่านไปเถอะ เราต้องการขึ้นไปชั้น2 ไม่ ไปให้พ้น คือผมน่าจะต้องมาคุยกับไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยไปคุยกับไอ้รูปปั้นด้านบนนะครับ แล้วว่าแต่มันมีดินแค่2ก้อนนะเราจะไปหาอีกก้อนจากไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจออีกก้อนละ นั่นพวกคุณทำอะไร เราจะเอาดินพวกนี้มาซ่อมคุณ ขอร้องแหละ อยู่นิ่งๆหน่อย ฮะ ไม่เอา ทิ้งฉันไว้คนเดียว ฉันไม่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไข อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม แอน มาช่วยฉันหน่อย มันมีเหตุผลว่าทำไมผู้ที่สร้างฉันขึ้นมา ถึงเรียกฉันว่าไอตัวล้มเหลว อย่าแม้แต่จะพยายามแก้ไข ฉันบอกว่า ฮะ
ทิ้งฉันไว้คนเดียว
มันน่าจะเป็นแบบว่ารูปปั้นที่แบบรู้สึกยังไง รู้สึกจริงๆว่าตัวเองล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนว่าไม่ต้องการให้ใครช่วยแล้วประมาณนั้นนะครับ อ้าวเฮ้ยโอเคไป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 โอเค ขอให้รอดนะไม่เอาวิ่งต่อแล้วนะเหนื่อย ตามมาปะวะ ตามมาจริงด้วยโอ้โห สุดยอด อ๋อ ทำไมเราไม่ดันวะ แต่ทำไมเราไม่ดันไอ้นั่น ไม่เข้าใจตัวเองวะ โอเค ลืมไปว่าเราสามารถดันไอ้นี่ได้ โอ้โห ยา ยังต่อเหรอ ann เราสามารถใช้กล่องนั่นเพื่อทำให้มันช้าลงได้ กล่องล่ะใช้ยังไงวะน่ะกดที่ กล่อง กล่องไม้ <laughs> มันก็อ้อมได้นี่วะโอ้โห เออ เฮ้ยนี่มันช้าลงจริงปะเนี่ย ไปละ เฮ้อ รอดสักที เวยเอ้ยนี่รอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ยาเกือบ โอเค เพลงดับแล้วถือว่า รู้สึกปลอดภัยแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตามเรามาแล้วนะ หืม เธอสบายดีไหมเนี่ย ใช่ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน พักผ่อนกันสักหน่อยเถอะ หืม ใครเนี่ย ทั้งหมดนี่มันหมายความว่ายังไง คุณก็ได้ยินฉันแล้วนี่เธอทำทุกอย่างล้มเหลวหมดทุกวิชาเลย มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าคุณให้ความสำคัญกับเธอมากกว่านี้ บางทีคุณอาจจะรู้ ให้ความสนใจมากขึ้นงั้นเหรอ นี่แกคิดว่าฉันมีเวลาสำหรับสิ่งนั้นงั้นเหรอ ฉันเป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวนี้ ถ้าหากไม่มีฉัน พวกแกทั้งสองคงเน่าตายตามท้องถนนไปแล้ว งานของแกคือดูแลลูก โอ้ เยี่ยมเลย กลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว แกอยู่บ้านตลอดเวลาเลยไม่ใช่หรือยังไง ทำไมไม่ดูแลเธอเรื่องเรียนบ้าง คุณคิดว่าฉันไม่เคยพยายามงั้นเหรอ คุณก็รู้ดีนี่ว่าลูกสาวของเราน่ะไม่ปกติ ฉันบอกให้คุณส่งเธอไปเรียนพิเศษ แต่คุณก็ไม่ฟัง ฉันบอกไปเป็นล้านๆรอบแล้วไง ว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติทั้งนั้น มันก็เป็นเพียงแค่เด็กที่เรียนรู้ช้าเท่านั้น เห็นไหม อย่างที่ฉันพูดเลย ถ้าหากคุณให้ความสนใจกับเธอมากกว่านี้ คุณก็อาจจะรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับตัวเธอ แล้วทำไมแกถึงยังไม่ยอมรับสักทีล่ะ ว่าแกเลี้ยงลูกไม่ดีเอง ไม่ มันเป็นความรับผิดชอบของแก แกกล้าดียังไง ฟังนะ ไอ้ลูกแบบนั้นน่ะ แล้วก็คำที่หายไปนะครับ ประมาณว่าตอนนี้เหมือน ann ปิดหูปิดตาฟังแล้วนะครับ ก็คือแบบไม่อยากได้ยินอะไรแล้วนะ ฉันไปดีกว่า อยากอยู่กับมันก็ตามใจเลย ฉันไม่สนแล้วว่าแกจะทำอะไรกับเด็กนั่น ฉันก็ไม่สนไอ้เด็กนั่นแล้วเหมือนกัน ฉันสุดจะทนแล้วกับไอ้สองแม่ลูกเนี่ย ไปดีกว่า ส่งยายเด็กนั่นไปให้ญาติหรืออะไรแบบนั้นเลี้ยงดูไหม เพราะทั้งพ่อแม่ก็ไม่ต้องการมันอีกแล้ว ส่งมันไปบ้านเด็กกำพร้าเป็นไงล่ะ ฝัน เฮ้ เธอตื่นแล้ว มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หรือว่านอนหลับไม่พอล่ะ หน้าเธอดูซีดนะ เธอสบายดีหรือเปล่า ถ้าหากเธอต้องการพักผ่อนมากกว่านี้ ขอให้พูดออกมา อย่าฝืนมันไปเลย ann ฉันสัญญาว่าฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่ ดังนั้นอย่ากังวลไปเลย โอเคไหม ดีละ ไปกันเถอะ อ้าว เดี๋ยวเขาก็ตามมาเองแหละอ๋อ cutscene ตกใจนึกว่าเกมค้าง